สวัสดีครับวันนี้อยู่อู่ช่างปอกครับโอ้โหคันนี้ จากรถเป็นกระบะมีเฮียบครับยกลงเรียบร้อย นี่ทำอะไรครับช่างปอกนี่
ทำเทรลเลอร์บริษัทครับ
เทเลอร์
ครับ
เอ้าทำไมใส่เหล็กแบบนี้ เนี่ย
แข็งกว่ารางครับ
ฮะ นี่เหล็กกล่องเหรอ
กองกองอะไร
กล่องหมดเลยนี่นี่
ใช่หนาหกมิล
โอ
แต่มีซอยสามมิลสองบางสุด
้ แล้วก็ผ่าตรงนี้เลย
ครับ มันก็แข็งแรงกว่าครับ
นี่บอกความหนา
หกมิล
อู้
ก็หนาเท่ารางแต่แข็งกว่ารางเพราะเรามีตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกมีค่าเท่ากับเหล็กรางเชื่อมติดได้
หนา หนา <coughs> หนาเท่าพวก เอช บี ไหม เท่ากันเนาะ
เท่าครับแต่แข็งกว่าครับ
เนี่ย แข็งกว่าป่ะ
แข็งกว่าแน่นอนครับ เอช บี เป็นปีกเนาะมันมันให้ตัวได้แต่ถ้าพูดถึงการให้ตัวก็
อ่า อืม
เอช บี มันอาจจะให้ตัวได้บ้างแต่ตัวนี้ก็แข็งกว่า
อืม นี่ครับใช้เหล็กกล่องหมดเลยอ่ะ
น้ำมันจะไม่ขังเลย
โอ
เบื่อดินมันชอบขัง้ตามร่องนี้เนาะอย่างนี้มันก็ไม่ขังแล้วเวลาเราสานตัวเนี้ยมันก็จะสานง่ายไม่ต้องมาบางเหล็ก
อ่า อ๋อตัวนี้มีสารด้วยเหรอ โอ้
กันพื้นทรุดเพราะว่าเราขึ้นเครื่องจักรไง
อ๋อตรงใส่ตรงกลางเหรอ
เดี๋ยวดูว่ากลางหรือ ไม่ก็คู่เลยครับ
คู่ใส่คู่
แต่อาจจะใส่บางบางหน่อย
โอ้ใส่คู่ อืม
ใช่เบานิดนึง
โอ้นี่ครับ ตัวนี้ได้ข่าวว่าจะขึ้นสองร้อยได้เลยใช่ไหม
ได้
ได้เหรอ
ได้ครับ
อู้ นี่ใส่ห่างเท่าไหร่ครับนี่ ความห่างมันอะ
มัน แล้วแต่บางช่วงเลยอย่างเช่นช่วงที่เหยียบประจำเราก็อัดหนาไปหน่อยทีไปช่วงนี้รถไม่ค่อยเหยียบก็หรือบางทีอาจจะมียิงจะมียิงข้างเพิ่มอยู่ครับแต่อาจจะเป็นบางเนี่ยนะพี่ไม่ไม่ได้ยิงตัวหนานะ
อ๋ออันนี้ อันนี้ห่าง อันนี้ที อ๋อตอนนี้รถไม่ค่อยเหยียบเนาะ อ๋อ ตรงนี้รถเหยียบก็จะใส่ทีหน่อยครับนี่ โอ้ เร็วมากเลยครับแป๊บเดียว
ต่อไม่นาน
อันนี้ยิงอะไรนี่ ยิงอะไรเพื่ออะไร
ให้มันลอยขึ้นมันต่ำ
อ๋อแค่ตอนนี้มันดีดขึ้น
ครับ
อ๋อ คือเอาให้มันเสมอตัวนี้เลย อ๋อ มาดูครับ โอ้มันก็ขึ้นเสมอ อ่า ทำไมต้องใส่รองเท้าเนี่ย
กันเตะเหล็กเตะไล่ได้ครับ safety ตัวเอง
โอ้ safety เนาะ ใส่อย่างนี้ได้ไหม
รองเท้าแตะ
อย่างนี้ไม่ได้เนาะ
ได้แต่เจ็บหน่อย
<laughs>
ลูกไฟวิ่งเข้าบ้างอะไรบ้าง
ได้ถ้าสักสักยันเยอะๆเหมือนช่าง
นี่ครับ ดีเลยนี่
ช่างคนนี้ก็สักยันเยอะ
เวลา เวลาเชื่อมแล้วเนี่ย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 ไอ้ขี้มันไม่หล่นใส่ขานี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อืม
ถ้าใส่อันนี้ดูอ่ะนี่ หล่นใส่ขาตุ๊บเรียบร้อย
ทีนี้ไม่รู้เรื่องเลย
<coughs> อืม ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจนกว่ามันจนกว่ามันจะ
ถ้าเข้าแล้วสลัดไม่ได้อะ
จนกว่ามันจะดับเองอย่างนี้
<laughs>
แล้วมันเข้าเม็ดใหญ่เรียบร้อยเลย
อ่ะพอฝั่งนี้จบ
อืม
เคลียร์ฝั่งนี้
เดี๋ยวรออีกสัก
ตอนนี้ก็ต้องตัดดิ โอ้ เร็วเว้ย ใช้บล็อกลมยิงเลยอ่ะอัดปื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 ดเลย ตัวนี้ขึ้นสองร้อยได้ครับช่างปอกว่าอย่างนั้น นี่ <coughs> ตัวนี้ต้องต้องยันไหมช่าง ต้องยันขึ้นไหม
ยันแบบไหนครับ
ยันแบบตัวนั้นอ่ะแบบรถเนี่ย
เวลาเชื่อมแน่นต้อง ต้องยันขึ้นครับ
ฮะ ต้องยันเหรอ
ใช่ถ้าเวลาเชื่อมแน่นมันจะโค้ง
อ๋อมันจะดัด มันจะดึงเหรอ
ใช่มันมันมันดูดขึ้น สุดท้ายมันจะเป็นเรือหงส์ไงถ้าเราไม่ดึงไว้อย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
ถ้าดึงไว้เป็นหลังกุ้งหน่อยๆปั๊บเวลาขาดแน่นเสร็จปล่อยออกมันจะตรงตี้
ครับ ตรงเปี้ยเลย
ใช่
อ๋อ
ถ้ามา ทำเอาลอยๆอย่างนี้ไม่ชนะดัดตามหลังหรอก
ครับ
ต้องทำตอนเชื่อมแน่น
คือต้องดันต้องดันให้มันสูงขึ้น
ครับให้มันเป็นให้ให้เป็นหลังกุ้ง
หน่อยใช่ไหม ให้เป็นหลังเลยเป็นหลังเตา
ให้มันโค้งสักหน่อยใช่
อ๋อ
เวลาเชื่อมแน่นแล้วมันจะ เวลาเราปล่อยจะพอดีเลย
ครับ มันเป็นสูตร
โอ้ยทีแรกทำคันแรก ไม่ได้ดึงเรียบร้อยเลย ยังกับเรือหงส์
<laughs> เรียบร้อย
ต้องมานั่งดัดกัน เครื่องมือยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ด้วยเหรอ
ครับ ตัวนี้ใช้อะไรตัดนี่ พัดมาเหรอ
พม่าครับ
โอ้ดีเนาะ
ผมแล้วนั่งตัดเอง
นี่ใช้พัดมาเลยไม่ต้องใช้เก็ตครับ
ก็ไม่สวยเท่าตรงนี้
อืม
ไม่สวย
อืมใช้พัดมา
สนามบินที่มาจากเส้นไหน ที่มุ่งหน้าสนามบินอะไรครับสนามบินบุรีรัมย์กี่สิบประมาณโลนึง
อ๋อตอนนี้ต้อง
มาเลย
ลองเลย
ทำตัวรองเพื่อจะยกเหล็กรางใส่ใช่ไหม
แต้มแล้วขี้เกียจเคลียร์
อืม
ล็อกอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งไล่เคลียร์ทีหลัง
ครับ เจียวเลย
อีกประมาณสัก สองสามวัน น่าจะเสร็จ
สองสามวัน เสร็จเลย
หมายถึงเสร็จเป็นโครงเป็นรูปร่างนะ
อ๋อ
แต่ว่าเก็บรายละเอียดก็ใช้เวลาเหมือนเดิมต่อทำสีต่อไฟก็ใช้เวลาเหมือนเดิมเลยเสียเวลาหน่อยนึง แต่ไม่มีรถใช้ก็น่าจะเร่งหน่อย
โอ้เปี้ยเลย คันนี้จะติดวินอะไรครับ
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้ายี่ห้ออะไร
ตันว่าครับ
ของกี่ตัน
เก้าตันกว่าครับแต่ถ้าทดก็ประมาณสิบห้าโวลต์เลย
เก้าตัน อ๋อใส่เก้าตันเหรอ
มันได้มันมีอยู่
เดี๋ยวรอดูสั่งมายัง
เอาเบิกของเดี๋ยวมันไม่มีมันหมด
อ๋ออ๋อไม่มีของบ่
เปิดตู้อยู่
อ๋อ
มันมีแต่สิบสองโวลต์ตอนเนี้ยสิบสองโวลต์มีเลยแต่ตอนนี้ยี่สิบสี่โวลต์
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอชมครับวินที่ยังป๊อกเลือกใส่ เพื่อได้ไปใส่เทรลเลอร์ผมด้วย
สบายมีรีโมทแถมมาด้วย
เก้าตัน
แต่ได้ประมาณเราก็ทดสักรอบนึงก็สิบห้า
ผมเห็นในพวก Shopee ก็มีขายเด้
นี่ครับแต่ว่ามันโดนสิบสองโวลต์นะยี่สิบสี่มันหมด
อ๋อ
ผมถามอยู่ แล้วก็มันไม่ได้รีโมท
ไม่ได้
อ่ามันให้สั่งในไลน์แต่เราก็ไม่กล้าโอนเนาะในไลน์
อ่า แล้วแล้วบ้านเราไม่มีเหรอ เหรอ
ผมก็เลยสั่งกับ
ร้านใหญ่ๆอ่ะ
ไม่เห็นมีนะผมก็เลยสั่งกับพวกอู่ต่อให้เขาสั่งให้ทีนึงอู่ต่อรถยกนะเขาสั่งให้ทีนึง
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้า หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยปอนด์มีเลยครับ ก็คือ
เท่าไหร่
ประมาณเจ็ดตันห้านะ
ดึงดึงเจ็ดตันห้า
ห้าแปดตันนี่แหละมีเลยตอนนี้มี
อ๋อ
สองหมื่นหน่อยๆ
สองหมื่นหน่อยๆถ้าเก้าล่ะ
สองหมื่นสามกว่าหรือสี่กว่าเนี่ย เก้ามันตก สองหมื่นแปดกว่าเกือบสองหมื่นเก้าแต่ถ้าใน Shopee รู้สึกจะ สองหมื่น ห้ากว่าหรือหกกว่าแต่ว่าไม่ได้รีโมทมั้ง
อ๋อไม่ได้รีโมท
ได้มาแต่รีโมทที่มีสายอ่ะแต่ไร้สาย
ตัวนี้จะวางตรงกลางหรือตรงข้าง
ไอ้นี่นะ
ๆวินวินอ่ะ
อ๋อวินข้างครับเพราะว่า
บ่
เผื่อเซอร์วิสเกียร์
อ๋อ
ง่ายก็คือไม่ต้องไปเกะกะ
เออเนาะ
แต่วางกลางก็ได้เพราะว่าเราจับบิดจับน็อตอยู่ดีเราไม่ได้เชื่อมไงก็ก็กลางก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ผม
มันจับมันจับกับพวกนี้ไหม
ใช่ใช่ครับแต่ต้องหา
ใช้น็อตกี่ตัว จับ
อ่าน่าจะหนึ่งสองแปดตัวพี่
แปดตัวบ่
ครับแต่เล็กแปดตัวแต่เล็กอยู่
อ๋อ
น็อตไม่ค่อยใหญ่หรอก
มันจับอยู่ใช่ไหมน็อตไม่ขาดใช่ไหม
ก็ถ้าแต่ก็อยู่นะผมใช้มาแต่ก็เคยมีคนฐานระเบิดอยู่เหมือนกัน
เหรอ
ระเบิดไม่ได้ระเบิดย้อนดึงหรอกน่าจะเจอรถกระชากเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวรอวิทย์มาผมก็รอของเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที
ครับ
แล้วก็มาดูทรงท้ายลาดแท่นเตี้ยจริงๆว่าบนไดมัน มันจะชันมันจะขึ้นลงง่ายหรือเปล่า
นี่แท่นเตี้ย
เพราะว่าเขาว่าบันไดสอนขึ้นรถเกี่ยวยากไงแท่นเตี้ยมันขึ้นได้อยู่
<coughs> ตัวนี้ทำบันไดแบบไหนตัวนี้
บันไดสอนเหมือนเดิมครับ
อ๋อบันไดสวนเหมือนเดิม
ปูตะแกรงเหมือนเดิม ตอนนี้ใช้งานง่ายแล้วก็ น้นน้ำหนักเบา
เน้นไล่เบาอ่ะ
แล้วก็ไม่เกะกะด้วย
อืม
บันไดพับไปขึ้นตู้คอนเทนเนอร์หกเมตรเองลำบากจนได้ไปปลดสลิงไอ้นี่บันไดออกทีนี้เวลาจะถอยเสียบพยกเคน ต้องมาพับบันไดไว้ท่านี่ค่อยถอยมันยากครับ
อ่า
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาขึ้นบันไดขึ้นมามัดไว้อีก
อืม
เสียเวลา
ตัวนี้ติดติดแค่วินใช่ไหม
แค่วินครับ
อาวุธเสริมอ่ะ
แค่นั้นครับ
อ๋อ ใส่แค่วิน
ก็มีตัวเกาะโซ่อะไรครบ
ทำเสร็จก็ ใช้งานแล้วก็ขายเหมือนเดิม
ขายเหมือนเดิมครับ
ขายเหมือนเดิมคันนี้ รอติดตามชมครับคันนี้ครับ แท่นเตี้ยเหมาะกับ ขึ้นรถเกี่ยวครับ ใครที่
รถบดรถเกเตอร์
อ่าเอาเกรดเดอร์ขึ้นได้เหรอ
สิบล้อ สิบล้อแมคโคร
มันยาวถึงเหรอ
เหลือเหลืออะไรกับแปดเมตรนะครับ
แปดเมตร
แปดเมตรเจ็ดเมตรกว่าก็ขึ้นได้แล้ว
อ
ก็อืย่าง
ม
คันสไลด์ผมแค่เจ็ดเมตรห้าก็ยังขึ้นได้เลย
ครับ
อันนี้ขึ้นได้
รถบด รถเกรดเดอร์ได้รถเกี่ยว แมคโคร
ขึ้นนิดอ่ะ
โอ้
ยกยานพวกลิฟต์เลยแหละถ้าพวกลิฟต์มันตัวใหญ่นะถ้าตัวเล็กก็อาจจะติดบนไดนะ
ครับ
แต่ตัวใหญ่ก็ได้
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ